สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารสวรรค์เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ทงไห่ทงนาคือเก่าหั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็ออกมาเก็บข้าวหั่นแหละหลังจากที่เมื่อวานนี่ก็ พ่อกับแม่เพิ่นก็ได้เกี่ยวไปสองสามอันนี่แหละเนาะเพราะว่า เป็นมือของข้าวหั่นแหละเนาะก็บ่ได้เกี่ยวลายมื้อนี้ก็ ออกมาเก็บเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกห้ำเนาะแล้วก็เกี่ยวต่ออีกก็บ่หลายดอกเนาะก็พังเบิ่งอาการฝนฟ้าอากาศนี่แหละว่าจะเป็นจังใดเนาะ ว่าสิตกอีกบ่หรือว่าบ่ตกแต่ก็คืออยู่ได้ฮ้อนอบอ้าวแฮงมื้อนี้มื้อแลงคือสิพ้นกระหน่ำลงมาอีกเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าพายุมามื้อใดแล้วก็พ้นสิตกฮ้อนมื้อใดเนาะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดฮู้ก็บอกให้เด้อพี่น้องพอได้เก็บข้าวทันเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูเที่ยงสู่กินอยู่เที่ยงนาเนาะพี่น้องก็มี เมนูแกงเห็ดเนาะมื้อนี้เห็ด ชะมะปีแหละเห็ดละโงกเห็ดถ่านเห็ดดินเห็ดหญ้าโอ้สารพัดเห็ดมื้อนี้เพราะว่า ข่อยกับสะพอนก็ได้ไปหามาจากป่าธรรมชาตินั่นแหละพี่น้องอาหารบ่ได้ซื้อเนาะมื้อนี้เนาะหาได้จากน้ำป่าน้ำดงนั่นแหละเดี๋ยวไปเบิกไปชมกันเนาะเมนูแกงเห็ดสมปีของเฮาว่าสิแซ่บซำใดเนาะตอนนี้กำลังข้างน้ำ ตั้งไผ่แล้วเรียบร้อยแล้วแหละไปเบิกไปชมกันพี่น้องแกงเห็ดแซ่บๆกินอยู่เทียงนาเนาะบรรยากาศลมเย็นดีๆวมวอยๆเนี่ย บัดลมบัดเอ้าจักแนวใดคือพ้นสิตกแน่ หรือว่าแนวใดแน่กับบ่ฮู้เนาะไปเบิกไปชมกันเลย อันนี้ก็สิเป็นเห็ดอะไรพี่น้องนี่ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเห็ดอัน เห็ดขมากอะไรหรือว่าเห็ดน้ำหมากแล้วก็เห็ดถ่านลายเนาะอยู่ทั้งหลุมผู้เห็ดละโงกก็มีอยู่ไข่มันแล้วก็ ดอกมันแต่ก็บ่ลายปานใดเนาะภาพอาจจะบ่แจ้งปานใดมันยังมืดๆหน่อยเด้ออันนี้ก็สิเป็นหม้อที่เฮาสิแกงเห็ดอะไรเนาะข้างน้ำสิเอาเห็ดลงไปก่อนพี่น้อง ต้มเห็ดโยบเพื่อจะสิแกง จับแห้งก็บ่ได้เห็ดก็ได้คุเบิด เห็ดอันนี้มัน คุง่าย หรือว่ามันรุดง่าย เห็ดเป็นขุหูเด้อมื้อนี้ นี่เนาะพี่น้องอันนั้นเฮาก็ได้เห็ดก็เต็มหม้อ นี่พี่น้องผักติ้วอยู่เทิงโคก <laughs> อันนี้ก็เป็นเห็ดทำพานเห็ดทำพานนี่สิ ปาดแล้วก็สิเอาเกลือทาแล้วก็ย่างย่างแซ่บแซ่บมันหย่ำกรึดกรึดคล้ายๆปลาหมึกนี่ภาพมันอยากสีละแหล่เนาะพี่น้องมันจะเป็นอะไรบางนี่มันมืด รอยเห็ดโยบแล้วก็สิมาปรุงเครื่อง เมนูเที่ยง มื้อนี้ก็น่าจะมีสองเมนูเนาะต้มหัวปลาหัวปลาบ่จรเพิ่นได้ลงไปใส่มอง เอ๊ะบ่แม่นใส่มองหวานแหเอา ได้ปลาสามโตวบ้างใหญ่ๆอยู่ ตอนนี้ก็เฮ็ดเฮาก็ เนาะพี่น้องยูบน้ำลงไปไปถีบร้อยเนาะน้ำมันก็สิละลายแน่ มันก็สิเป็นพองแน่เพอไฟมันเดือดเนาะเฮาก็สิตักออกบัดนี้เฮาก็สิมาเอา ข้าวเบื่อเลยเนาะ โมเมนต์ข้าวเบื่อ มักพริก มักพริกพี่น้อง มักพริก พริกลงไปเนาะ ใส่บัวลายไปได้มักพริกก็ได้ อายิโมโตะลงไป หลังจากที่ใส่แป้งนัวลงไปแล้วเนาะ เราก็จะใส่ปลาแดก มิ้นคักลีปลาแดกก็ได้ มิ้นกุ้มกุ้มเลย นี่แหละนี่ มิ้นกระปูเน่านี่แหละพี่น้อง ปลาแดกกระปูเน่า เฮาสิตองตองก่อนเนาะ แกงเห็ดแล้วก็สิต้มหัวปลาต่อ ส่วนเนื้อปลาก็สิไว้เฮ็ดส้ม น้ำมันอาจสีแดงๆ สีดำๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเห็ดถ่านกับเห็ดแดงหลายเนาะ นี่ ปลาแดก ขากะลีนี่ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยบัดนี้เนาะ เมนูแกงเห็ดฮ้อนๆเลย ป๊าดโต ตอนนี้แกงเห็ดเฮาก็แซ่บนัวแล้วเนาะ สุดท้ายก็ใส่ผักอีตู่ลงไป อู้ หอมมนถ่วน แกงเห็ดน้ำพอเจาะอยู่พี่น้อง สุดท้ายคิดว่าน้ำมันหลาย ตักออกหลายโพดก็ย่าแล้ว บ่ได้มีไผสดขนาดนั้นเนาะ ส่วนใหญ่เพิ่นจะกินแต่ตอนเห็ด แล้วเรียบร้อยพี่น้อง สำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งเนาะ ยังเหลือต้มปลาบัดนี้พี่น้อง หน้าตาแกงเห็ดหลังจากที่ยกลงมาจากเตาก็จะประมาณนี้เนาะนี่ โอ้ ต้องมีทั้งเห็ดเผิ่งเห็ดละโงก นี่ โอ้ คัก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 พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง ข้าวเที่ยงแซ่บๆ อยู่เถียงนา เบิ่งเห็ดละโงกเป็นดอกๆเลย
ขนมมุม
บ่ได้ปาดได้นี่ เรียบร้อยหนึ่งเมนู
โอ้โห
หลังจากที่แกงเห็ดเรียบร้อยแล้วก็สิมาย่าง เห็ดหำผาน พี่น้อง รอพ่อเพิ่นนั่นสำแหละปลาก่อนเนาะ สีต้มอะไรแล้วสำแหละเอาซี้นมัน
คือสิบ่เค็ม
เค็มอยู่ มันต้องใส่สีแบบเกลือละลายแหน่จังแซ่บ ก้อยก็แซ่บเนาะ ลุงเพิ่นว่า แต่ว่าก็ยังบ่ได้ก้อยจักเทื่อดอก ยันบ่มีคนกินนำ ส่วนใหญ่มักกินแบบว่า ย่างแหมๆ มันจะกรอบดี เห็ดหำผาน ยำกรึดกรึด นี่ก็น้ำมันเดือดเนาะพี่น้อง มันก็เห็ดให้ปากหม้อมันเยอะอยู่ ข้อยก็สิใส่อันปลานี่ลงไปเลย หัวปลา ต้มหัวปลา ต้มกระดูกปลา ส่วนชิ้นมันเอาไปเห็ดห่อส้มเนาะ โอ้ มันก็สิกาดอยู่ปากหม้อแนวนี้
แล้วแล้วก็ได้หลายเติบเนาะ
มันก็สิเอาประมาณนี้แหละ ต้มน้ำมันเดือดๆ พี่ต้มลงไปแป๊บหนึ่งมันก็สุกเลยพี่น้อง มานี่รอให้มันเดือดมานี่ แล้วเราก็จะผึกผักขะแยงลงไปเนาะ ก็ปรุงเครื่อง หม้อมันก็สิขี้ไล่เด้อ เพราะว่าน้ำเลือดปลาเมื่อกี้นี่มันนั่นเดือดขึ้นมา มันก็สิคาบอยู่ในปากหม้อนี่ ทางนั้นก็เสียงผักลาบปลาอยู่ อันผักห่อส้มปลาอีกกอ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 ก
ยังผิดยังบ่ได้มีเลยวะเนาะ
สุดยอดเมนู
ไปเจิม
นี่มันเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปเนาะพี่น้อง เห็ดหำพานเขาก็ยังไม่ได้สุกดอก ผักไว้ก่อนต้มหัวปลาก่อนเนาะ ใส่แป้งนัวลงไป นี่พี่น้องก็บอกว่า เป็นยังผู้สาวลาวคือมีแต่คนหัวล้าน กินแป้งนัวหลาย
ว้าปู
กินแป้งนัวหลาย โอ้ปูมแล้วโห โอ้คนก่อน ปลาติดเบิดหม้อนี่
หม้อน้อย
มันเดือด ไฟแห้งโพด โอ้โตไฟแห้งแนวนี้ก็บ่ไหวได้นี่เนาะ
ลงโด่งกินอยากกินเลย
ตอนนี้ปลาเขาก็เปื่อยแล้วเนาะพี่น้อง ผึกผักขะแยงลงไปเลย ต้มหัวปลาใส่ผักขะแยงสดน้ำหอมๆ มื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆ ปลาก็ลงไปเอาจากหนองเนาะ เห็ดก็แล่นเขาไปหาอยู่ป่า โอ้ย มื้อนี้ถือว่าบ่ได้ใช้งบปานใดมื้อนี้ เรียบร้อย หอมกลิ่น ปากหม้อกะสิขี้ลายเด้อ หัวมันปูมขึ้นมาเนาะ หลังจากที่ยกหม้ออันนั้นลงไปเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็มาย่างเห็ดหำพานต่ออีกแล้ว
บ่าย 2 ที่
แซ่บได้เนี่ยย่างแบบนี้ มันกรอบ มันก็หอม กลิ่นมันหอมเนาะ สำหรับผู้ใดที่เคยกินอาจจะฮู้ว่ามันหอมส่ำใดเนาะพี่น้อง หอมมะลิเห็ดอันนี้ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อปลาเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ผักสิไปตำเห็ดส้มหั่นแหละ นี่เนื้อปลาหามาจากหนองหั่นแหละ โอ้ เนื้อแบบขาวจั๊วะเลยเนาะ แต่เคียงก็สิบ่ขาวปานใดเนาะพี่น้อง ก็สีดำๆแน่หั่นแหละ เคียงบ้านนอกบ้านนาเฮา เคียงไม้ใส่เฮิงๆไปขูดมันก็คือเก่าเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง หน้าตาอาหารกันเนาะพี่น้องอันนี้ก็แกงเห็ดดำอึมทึมแม่นเห็ดถ่านเนาะ อันนี้ต้มหัวปลาอันนี้แม่นปลาลอดเฉพาะว่ะ ปลาแต่เมื่อคืนนี่พ่นเนาะนี่ ประมาณนี้อาหารเที่ยงเฮามื้อนี้เนาะแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันเที่ยงกับบ่ายแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วเนาะพี่น้องแม่เพิ่นก็สิกินน้ำลังเนาะเพิ่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนั้นเฮ็ดให้อยู่
พ่อแม่พี่น้องข้าวเที่ยงกันเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าว กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงแซ่บๆแม่เพิ่นว่าสิจงท้องว่าสิตำหุ่งเพิ่นคิดอยากตำหุ่งแห้งๆเพิ่นว่าเพิ่นซับมาหุ่งเดี๋ยวเนาะ
ออกบ่วงถั่วแจ่ว
ไปไข่ค่ำกินข้าวมันรสแซ่บรสตี้เนาะ
ผสมผสานนะเนาะ แกงเห็ดต้มปลา
ต้มปลาใส่ผักขะแยง
อืม
แกงเห็ด ท้องผ้ากับสวงวะสวงวะ พุทธิแดดกระแดด เมื่อเนี่ยปลาแดกก็ถือกับ กระปูน้อยอันนั่นแหละ ตอนนี้เขาก็กินข้าวมาใน หลายเติบแล้วเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้อิ่มอย่างเนาะก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งเนาะพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง